สวัสดีจ้า เอา ฝนตก สิไปหาพี่สาว มาจากกรุงเทพ แล้วนวดถ่ายอยู่บัวใหญ่ จมเปจมเปดอยู่ผลว่าออกมาสาพะนะ เอาฝนตกจังใดอัน คือบ่ทั่วฟ้าเนาะบาดนี้ ตกอยู่แตะบ้านคูขาด บ้านอันนี้บ่ตก <laughs> สิไปหาพี่สาวแล้วก็มื้ออื่นเช้าแล้วก็สิได้ เดินทางแต่เช้าไปอำเภอชุมพวง ไปส่งคุณตาขึ้นสวรรค์ ส่งคุณตาขึ้นสวรรค์พี่น้องเอ้ย เอาครับ ไปก่อนเจ้าเด้อเจ้าคือขี่ซาแท้ โอ้ ขี่เล่นขี่หัวอยู่เนาะ คนหนึ่งแหงฝ้าว ฝ้าวไปหาพี่สาวแล้วจม เรามาแล้วสิไปอัน ส่งคุณตาขึ้นสวรรค์มื้ออื่นล่ะเราให้คนแทนงาน แล้วว่าแล้วแล้วว่าเฮาซ่าแล้วเพิ่นสิขี่มอเตอร์ไซค์มา สิขี่มอเตอร์ไซค์เข้าบ้านพะนะฝนตกเด่น ตกบักแห้งหนึ่งอยู่บ้านอยู่บ้านคูขาดแต่ว่ามาฮอดบ้านอัน มาฮอดบันดาลแล้วอันเลยกันมาสามกิโลคือ คือดินแห้งแกแลนอยู่ละบาดนี้ บ่ตกซ้ำ โอ้ <laughs> ฝนตกบ่ทั่วฟ้า อีหลี เดี๋ยวจะให้ชมวิวข้างทางเด้อพี่น้อง ซ้ำฮอดตลาดบัวใหญ่ เนาะ คือสิบ่ได้ไลฟ์สดดอกข่อยมื้อนี้ มีแต่แนวยาก จมกันเด้อ ฟ้าแหลปีปีอยู่ ฟ้าวก่อน นางจม จมจม เบิ่งวิวข้างทางเด้อพี่น้อง ขี้ฟ้าก็สีหนาแน่ แต่ว่าอยู่บ้านตกแล้วตอนออกมานี่ตกแห้งเติบอยู่ พอล้างกระจกรถไอ้ พอล้างกระจกรถได้ใสเหนียวเหนียวนี่ล่ะ <laughs> ฟ้าว ฟ้าวนำเอื้อยแล้วถ่า ถ้าเบิ่งถ้าเบิ่งขึ้นรถมาแล้วสิจม แล้วเป็นคนมักจม เป็นไหนพี่น้องทางหนทาง ข่อยหันกล้องอันนี่บ่นี่ ว่าสิไล่สดกับบ่ไล่ดอกบัดห้าอันบัดห้าพี่สาวขึ้นมาถึงรถแล้วสิจม หันกล้อง โอ้ย <laughs> หันกล้องให้เบิ่งทาง <laughs> พรุ่งนี้ล้อหมุนแต่เช้านะจ๊ะทุกคน เออล้อหมุน ประมาณเจ็ดโมงแปดโมงนี่ละ เจ็ดโมง ไปหอดแต่เช้าแน่บ่อยากไปฟ้าวนะ อยากไป อยากไปแล่นแบบธรรมดาธรรมดาบ่ต้องฟ้าว ขับรถบ่เก่งบ่อยากฟ้าว ตอนนี้กำลังสิไปตลาดบัวใหญ่ไปหาพี่สาว เราไปทำงานเฝ้าไข้อยู่กรุงเทพ เฝ้าไข้อยู่บ้านนายจ้าง นี่ล่ะทางไปบัวใหญ่ ทางไปตลาดบัวใหญ่เดี๋ยวก็ฮอดปากทางแล้ว แต่ว่ามันนั่น แต่ว่ามันสิได้ไปกลับรถอันไกลติ ถึงปากทางแล้วเราก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายไปกลับรถ เลี้ยวซ้ายไปกลับรถ ทางกลับรถมันไกลโพดพี่น้อง พูนอยู่พุ่นน่ะ มองไฟเหลี่ยมแมบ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 พุ่นน่ะ มองกลับรถอ่ะ ได้มากลับรถบักไกลหนึ่งพี่น้องเอ้ย เขาเจ้าเฮ็ดทาง คนถ่าก็ถ่า ทางก็เฮ็ดแล้วบ่เป็น เขาเจ้ายังเฮ็ดทางอยู่มันเหลือหม่องเดียวนี่ล่ะบ่ทันได้แล้วจอดกัน ก็สิขรุขระแหน่กล้องก็สิสั่นแหน่เด้อ กล้องก็สิสั่นดึกดึกดักดักก็ทางมันบ่ดี เขาเจ้าเอาอันมือแมคโครขูด ขูดทางไหม ก็เลยเป็นทางบ่ดี ทางขรุขระกำลังจะมุ่งหน้าเข้าตลาดอำเภอบัวใหญ่กำลังสิไปบัวใหญ่ล่ะพี่น้อง เดี๋ยวไปใกล้ๆสาใหญ่ก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อ ตอนนี้ขับรถก่อนนะจ๊ะ กำลังจะเข้าสู่ตลาดบัวใหญ่แล้วนะจ๊ะ แล่นนำก้นรถอัน โอ้ตลาดบัวใหญ่จ้ะทุกคน เข้าสู่ตลาดบัวใหญ่แล้ว ตลาดแลงหน้าสาใหญ่ก็สิมีแนวกินหลายอย่าง พี่น้องจ้า ให้เบิ่งแนวกินเด้อพุ่นน่ะ แม่ค้าขายของเต็มอยู่พุ่นโดม โดมหน้าสาใหญ่เห็นบ่พี่น้อง นี่ละโดมโดมโดม เอา โอ้ยสิเลี้ยวก็บ่บอกข่อยเนาะ ใส่ละแล้วว่าเราถ่ายอยู่หน้าเซเว่น หน้าเซเว่น ข่อยก็ต้องไปเลี้ยวรถ ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไปกลับรถก่อนพี่น้องบ่มีหม่องกลับรถ ไปหาหม่องกลับรถ เข้ามาแล้ว <laughs> บ่มีหม่องกลับรถ ไปป้องเก่านี่ไปกลับได้บ่น้อ กลับข้างหน้านี่ละ พี่น้องจ๋าส่ำนี้ก่อนเด้อ กลับกลับได้บ่นี่ เข้าไปได้ไหม อุ้ย ไปบ่ได้ไปบ่ได้ ไปบ่ได้พี่น้อง เขาเจ้าก่อสร้าง โอ้ย <laughs> เขาเจ้าก่อสร้างกลับบ่ได้ กลับนี่ได้บ่